ดูดวง ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ท่านที่ต้องการปรับปรุงบ้านพักที่อยู่อาศัยในช่วงนี้ จะได้ช่างที่ดีจากการแนะนำของเพื่อน ปัญหาที่ไม่อยากพบเจอจากการขาดความรับผิดชอบไม่มีให้เห็น ทางด้านการเงิน ต้องรอบคอบกับการใช้จ่ายให้มากขึ้น ไม่เช่นนั้นจะมีการไหลออกที่มากกว่าปกติเกิดขึ้น ทำให้เกิดการสะดุดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะการก่อหนี้ระยะยาว ทางด้านโชคลาภ ความคาดหวังที่มากเกินไปจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี แต่ก็ยังมีโอกาสที่ดีให้ท่าน หากเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้ตนเอง ทางด้านการงาน เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ชัดเจน ความอดทนที่มีมานานใกล้จะเห็นผลในทางที่ดีแล้ว ทางด้านความรัก ช่วงปลายสัปดาห์ควรหาเวลาให้คนรักมากขึ้น ในสิ่งที่คนรักเรียกร้อง สิ่งดีๆที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ทางด้านสุขภาพ หากยังไม่ได้ตรวจสุขภาพของฟันมานาน ควรเข้ารับการตรวจ ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาภายในช่องปากอย่างรุนแรงขึ้นได้